ที่นี้แหละสามคู่นี่แหละ
สามคู่เนี่ยนะ
ข้างก่อนแกก็ให้แกให้ทุกงวดจะมีแค่นี้เองแกไม่ได้ให้เยอะนะ
แค่นี้เองสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยาย77 ปี
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
เอา ยายอยู่ตาดีแต่สวัสดี
จ้า
ทางนู้นด้วยนะคุณยาย สาธุสา ยาย78มาทาง
จ้า
โอ้
คุณยายเป็นพี่ของ
เป็นที่
ยายสวัสดีครับ
เป็นพี่
ครับผม
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับยาย
สวัสดีครับยาย เป็นจังไดนอคุณยายเห็นหลวงปู่คำแก้วเพิ่น เอาพูดไทยก็ได้เนาะ
จ้า
<laughs> ลาวบ่ค่อยถนัด
จ้าจ้าจ้าใช่กันได้
ปู่คำแก้วเนี่ยเพิ่นให้เลขมาทุกงวดเหรอยาย
จ้า6 งวดแล้ว
พบงวดแล้วบ่
แล้ว
จ้า
งวดนี้เพิ่นก็ให้คือเก่า
ให้คือเก่า
ถูกคือเก่า
ถูกกูเก่า
ยายถูกมากี่
ยายมาถูกจักงวดแล้วครับ
ถู
ถูกมาทุกงวด
กตลอดเลย
ถูกทุกงวดตลอดเลยครับ
แต่ซื้อไม่เยอะ20 บาท
อ๋อคือพอเป็นกระแสเนาะยาย
จ้า
ครับ
คือมาวันนี้ยายก็บอกว่าอยากให้แบ่งปันเนาะ
จ้า
ครับ
เลขเข้ามาทุกงวดก็เลยอยากบอก
เข้ามาทุกงวดอยากบอก
ลองดู
ยายชื่อยายหยังครับ
ชื่อมาลีหอมสนิท
อายุเท่าไหร่เนาะยาย
77
77
77
จ้า
ยายอยู่บ้านเลขที่
47
47
47อีก
ครับผม
47 หมู่ 8น้ำคำ
บ้านน้ำคำเนาะยาย
จ้า
อำเภอรัตนะ
รัตนบุรีสุรินทร์นั่นแหละ
ครับผม
แล้วเลขที่เพิ่นให้นี่ยายเลขนี้บ่ ยายเบิ่งจักหน่อยนี่แม่นบ่
ครับ
ยายเบิ่งนะ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้แหละ
ยายจำได้
จำได้ทุกครั้งแกจะให้เรียงสองตัวแบบนี้แกเรียงมาให้เลย
จ้ะ
ครับ
แต่มันจะถูกสองตัวนี่แหละนี่
ครับ
ถูกตรงๆเลย
ครับ
ข้างก่อนแกให้นะ
จ้ะ
ตรงนี้71แล้ว
อ๋อ
ตะกอน
มาตรงนี้
ครับ
61ตรงนี้47มันมาออกตรงตัวแรกเลย
ครับ
ตัวแรกเลยบ่ยาย
ครับผม
จ้ะอันนี้เผื่อมันไม่อันนี้เราก็ซื้อเอาเพราะ
ครับผม
ครับ
ว่าที่เขาไปเอาบ้านไผ่เนี่ยเขาให้90ใช่ไหม
จ้ะ
เขาให้90 0กับ1ตัวเดียวกัน
อ๋อ
เราซื้อเลยแต่เราตัวนี้เราวงกลมให้เลยนี่
ครับ
แก
ปุ
อ๋อ
วงกลมให้มาเลย
ครับ
แต่สามตัวนี่น้อยครั้งที่จะถูก
ครับ
เพราะข้างก่อนลูกสาวน่ะแกไม่ตัด71แม่บอกว่า
อ๋อ
แกที่แกเลี้ยงให้ทำไมไม่เอาแกก็บอกว่าแกไม่เอาแกอยากได้สามตัว
ครับ ครับ
แกก็เลยไม่ถูกถูกแต่แม่คนเดียว40 บาท
อ๋อ
อันนี้นี่คือหลวงปู่ตัดมาให้แล้วนะครับปู่ตัดมาให้แล้วเนาะ
อันนี้แกตัดมาให้เลยทุกครั้งแกจะตัดแบบนี้มาให้เลย
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ถ้าเลขออกเราให้เงินส่งเงินไปให้แกแกก็จะเรียงมาให้ทันทีเลยนี่
ครับ
อ๋อ
อันนี้แกก็เรียงมาให้แล้วนี่
จ้ะ
คือใช้
เราเก่งเอาแค่สามตัวนี่เราก็ได้แล้ว
ครับ
อ๋อเลขแกแค่มีแค่กี่ตัวยายเรา
แค่นี้แหละ
แล้วที่เรียงไว้เนี่ยนะ
ที่นี้แหละสามคู่นี่แหละ
สามคู่เนี่ยนะ
ข้างก่อนแกก็ให้แกให้ทุกงวดจะมีแค่นี้เองแกไม่ได้ให้เยอะนะ
แค่นี้เอง
ครับ
แต่ มันไม่ออกตัวกลับเลยมันออกตรงๆมาแบบนี้
ตรงๆเลย
ครับ
จ้ะ
อย่าง91ก็91เลย
91ก็ 91 92ก็92
92 92เลย
50ก็ 50จ้ะ
50 50เลย แต่ยายชอบตัวไหนเนี่ยที่ชอบเนี่ย
ยายชอบตัวนี้
92ที่วงกลม
จ้ะ จ้ะกับตัวนี้
ที่วงให้นี่คือท่านเน้นให้ใช่ไหมครับยาย
ท่านเน้นให้เลยนะนี่ตรงนี้ 92นี่
ครับผม ครับ
แกเน้นให้เลย
แกก็โทรมาใหม่
งวดก่อนแกก็โชว์ตัวนี้
เมื่อก่อนแก
แกโชว์ตัวไหนงวดก่อน
งวดก่อนแกโชว์แกไม่ได้โชว์ตัวนี้
ครับ
แกโชว์ 61 แต่แกวงกลมไว้61
61แต่วงกลมตรง
ครับ
61
แต่มันมาออก 71
71
71
จ้ะ
แต่71ก็มีอยู่
ก็มา
ครับ
แต่ตัวนี้นี่ยายอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อมี0ด้วย 50
สองตัวนี้ยายชอบสองตัวนี้
จ้ะ ยายชอบ2ตัว
จ้ะ
ก็สองตัว
เราชอบตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นหนักๆไปเลย
ครับผม
แต่แกให้ทุกงวดถูกทุกงวดนะ
ให้ทุกงวดทุกงวดทุกงวด
ข้างก่อนๆแล้วก็แกให้
ครับผม
53หรือ35นี่ก็
ครับ
แกก็ให้แบบนี้แหละแกให้มา
เข้า
บอกว่าเมื่อก่อนแกให้ก่อนนั้นแกให้มาเป็นเลข3ตัวแบบนี้
ครับ
แต่บอกว่า มัน ไม่ได้เพราะว่า เรียงไม่ถูก
อ๋อ
แกก็เลยเรียงมาให้แบบนี้เลย
ครับ
จ้ะ
แกก็เอาเรียงมาให้แบบนี้ทุกงวดทุกงวดเลย
ครับ
จ้ะ
ถ้าหนู
ล่างบน
อยากที่จะถูกหนูก็เอา3ตัวนี่แหละไม่ต้องไปเอาตัวเยอะดอก
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้ะยายเขาถ้าปู่เขาได้เขาจะให้ทำอะไรช่วยสร้างไอ้ปู่
สร้าง ทำน้ำบาดาล
น้ำ
น้ำบาดาล
ทำน้ำบาดาลยาย
น้ำประปา
จ้ะแกจะให้เจาะน้ำบาดาลให้เพราะว่าแกอยู่ที่
อ๋อ ที่
อยู่ที่
กันดาร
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 จ้ะ
ครับ
แกกันดารมากแกอยากเพราะว่าแกไปอยู่วัดกันดาร
จ้ะ
ครับ
ไม่มีน้ำใช้ไง
ท่านอยู่อะไรนะอยู่
อยู่
มุกดาหารอะไรนะ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญจากภูสวงไปประมาณ20
ยะ
กิโลวัน
อ๋อติดกับหลวงปู่สวงด้วย
ครับ
จ้ะ
ยายเคยไปยัง
ยังไม่เคยไป
อ๋อยายอยากไปไหม
โอ้ยยายไปไม่ได้ที่ไหนไม่ได้หรอกยายเดินลำบาก
อ๋อ
ครับ
นึกว่ายายอยากไปถ้าถูกเลขเนี่ยเดี๋ยวจะพายายไปมารับยายไปเลย
ก็เป็นสายบุญเนาะยายเนาะที่หลวงปู่คิดถึงครับ
จ้า ยายไปลำบากมากเลย
อะไรด้วยไง
ครับ
แต่มีแต่ส่งเงินให้ส่งเงินให้แก
อ๋อไปสร้าง
ไปช่วยสร้างเนาะครับเนาะ
ช่วยสร้างทุน
ครับแล้ว844เนี่ยยายที่อย่างเนี่ย844
844นี่เลข3ตัวนี่เลข 3ตัวแกนี่
3 ตัว 844 มี
เลข 3 ตัว
ปู่เน้นให้นะครับเนาะ
เน้นให้ 844
อันนี้ตัวนี้แกให้มาต่างหากนี่ตัวล่างแก
ครับ
กลม
แต่
บอกว่าล่าง
864เนี่ยก็สวยนะใหญ่เนาะ
จ้ะตัวนี้มันเป็นบนไงนี่
โอ้บนเนาะแมนเออเพื่อนบอกบนโอ้ล่างบนอ๋อ
นี่เขาเขียนว่าบน อันนี้ล่างนี่อันนี้ล่าง
ครับ
อันนี้บน
สองโต้นั่นล่าง
ครับ
สามโต้นั่นบน
ปู่คำแก้วเนาะ
บุปู่คำแก้ว
แก้ว
ปู่คำแก้ว
หลวงปู่คำแก้ว
แต่ก่อนเนี่ยท่านเป็นฤาษีเนาะยายเราฝันให้ฟังนะ
จ้าแกเป็นฤาษีแกเพิ่งไปบวชปีนี้แหละ
แต่ก่อนเป็นฤาษี
จ้า แกเพิ่งไปบวชแกเป็นศิษย์ของหลวงปู่สวงนี่แหละ
อ๋อ
ครับ
จ้ะ แต่ท่านก็เลยไปบวชโกน
โกนหนวดแกออก
หนวดยาวเยอะเลยนะเจ้าแม่ยาย
จ้า
ครับ
แกโกนหนวดแกออกแล้วแกก็เลยไปบวชเ
ครับ
เป็นพระ
ป็นพระ
อ่าครับ
อ๋อ
แล้วยายฝันดีไหมครับงวดนี้ฝันไหมครับ
โอ้ยไม่ค่อยได้นอนฝันหรอก
ไม่ค่อยได้นอนฝัน
จ้ะ
เพราะว่าทำงานแบบนี้ไม่ได้ ค่อยได้นอนเป็นอะไรเท่าไหร่หรอก
แต่ยายทำไมแข็งแรงแต่ยายไปทำอะไรมา77 ปีแล้วยายยังทอผ้า
โอ้ย ยายไม่ได้ทำอะไรยายลำบากตั้งแต่เล็กนุ่น
อืม
พ่อยายไม่มีพ่อยายตายจากตั้งแต่7 ขวบนุ่น
จ้า
ยายลูกสาวคนเดียว
ครับ
เออ
อืม
ทีนี้ก็มาทำงานทำอะไรก็ทำเอาเองหมดไถไร่ไถนาสมัยก่อนนะโอ้ยแบกไถลำบาก
ครับ
ก็เลยแข็งแรง
ครับ
ไม่รู้ว่าแข็งแรงมาแบบไหนก็ไม่รู้
ยายตาดีหูดี
หูดีตาดี
โอ้
ยายทำอะไรครับเนี่ย
ทอผ้าไหมขายไง
ทอพม่าผ่ะ
อ๋อทำไมเนอกครับ
ยายจะขายด้วยใช่ไหมที่ทำขาย
ขายผืนละ2,000
อ๋อผืนละ 2,000
สองพัน
ทำ
2 เม็ด 2,000 เม็ดละ1,000
โอ้เม็ดละพัน
อ๋อเงินละ
จ้ะ
แต่ยายทำเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำเองหมด
อ๋อถ้ามีใครสนใจอยากจะ
ดูสวยประณีตมากเลย
ช่วยยายก็
ไออันนี้
ได้เลย
ครึ่งโตครึ่งผืน
อ๋อค่ะ
เอาแต่มือ
ยายทำกี่วันที่ได้ผืนหนึ่งเนี่ย
โอ้ยหลายวันนี่2 วันแล้วยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
สอง ไหน 2 วันได้ขนาดไหนยายคือวัดดูสิ2
ฮะ
วันได้ขนาดไหน
ไหน
2 วันได้ขนาดไหน
นี่แหละจากนี่มานี่
2 วันโอ้
<laughs> 2 วัน
แต่ก่อนผมคิดว่า2,000นี่แพงแต่ไม่ใช่แพงนะตอนนี้
โอ้ยแพงมากเลยแค่นี้เอง
2 วันได้ขนาดนี้เอง
บ่มีจะสิ
โอ้เนาะ
ขายก็มา
กว่าจะได้ผ้าไหมแต่ละผืนเนาะ
ร่องหมดแต่แบบนี้ก็ได้
อ่ะ ยายให้พรลูกหลานเลยยายอายุ
ยายให้พรลูกหลานเนี่ยครับ
เออ
จ้ะให้พร
ขอให้โชคดีนะเจริญเจริญก้าวหน้าไปที่ไหนมีแต่คนเขาชอบ
ดีใจเด้อ
ครับ
จ้า
ให้เดินทางตลอดปลอดภัย
สาธุยาย
ขอให้โชคดีเจริญเจริญผูกน้ำเจ้าวายมาเว้าน้ำพญาให้วายหนาสิบบ้านสาหาบ้านลือเด้อ
คร
ให้เจริญก้าวหน้าเด้อลูกหลาเด้
ับขอบคุณครับยาย
อ ครับ
อ่ะยายคือสิเป็นหมอลำดิลำเป็นบ่ยาย
ลำบ่ลำเก่า
เอายายว่าแล้วว่าแล้วยายสักกลอนเลยว่านี่ผมมักหลายเลยยายขอน้อยเน่ะ
โอ้ยยายบ่ลำดอกยายหลักอายลูกหลาน
เป็นไง บ่ต้องอ้ายดอกยายขอกลอนเดียวเนาะผมมักเลยยาย
บ่ ยายบ่ลำแล้ว
นิด ขึ้นต้นนิดนึงก็ได้ยายนะ
ลงแล้วตั้งแต่เป็นสาวอายุ14 15 ปี
ครับ
ขึ้นต้นจังหน่อยเดี๋ยวบ่ยายแค่นิดเดียวน่ะ
ลงก็ลำ
ยายเกิน เออเนาะยายเนาะ
ยายนี่ได้
อ่ะขอดูหน่อยยาย
เลขน้ำปูนี่ได้มาจากไหนครับ หรือว่าคนส่งมาให้บ่ครับ
เพิ่นส่งมาให้
โอ้
มันส่งให้ตรงงวดเนาะ
เรามาติดกันกับหลานสาวบ้านนั่นแต่บ้านนี้เราก็มาติดกันแล้วเราก็ให้
ส่งให้สู่งวด เราส่งให้ทุกงวด
ยายชื่อมาลำเก่ายายชื่ออย่างนะ
ก็ซื้อนี่แหละซื้อเดียวเดียวนี่แหละ
มาลี
ชื่ออย่าง
ชื่อมาลีนี่แหละ
คือมาลี่
มาลี่คุ้นนะหมอลำเก่านี่
มาลี
คุณยายมาลี่
แต่ก่อนนั้น ยายสมัยแต่เก่านี่ล่ำสมัยแต่เก่านี่บ่มีเครื่องดอก
นามสกุลเก่า
จ้ะ
จังใดนามสกุลเก่า
มันมีแต่ไต่กระบองนี่ไหม
โอ
ครับ
้
ไต่ขี่กระบองเขาสิไปมัดใส่กับต้นเสา
อืม
ใส่กับต้นเสาแล้วก็ล่ำในพื้นจังซี่ล่ะ
แม่นเหรอ
ครับ
แม่น
ยายเกิดพศหยังเนาะครับยาย
พศ88
พศ 88โอ้ยเด็กพศ
เอา 88 เอาเลขงามแท้บัดนี้นี่884นะยายนะ
เออ เออ
อาจจะ488ก็ได้เนาะ
บัดนี้ก็ ยายก็มีแต่ย่างไปไกลบ้านใดยายก็ย่าง
จ้ะ
ครับ
ย่างไปบ้านใดต่อบ้านใดไปสมัยตะกี้มันบ่เจริญจังซี่
นี่เนาะยายชอบแบบนี้เนาะ
จ้า
เอาครับนี่คุณยายมาลีเนาะ
จ้า
ชื่อเพราะมากนะ
เออ
มาลีเป็นหมอลำเก่า
หมอลำเก่า
เป็นนางเอกบ่คุณยายตอนนั้นเป็นนางเอกบ่
เป็นนางเอก
นางเอกหมอลำ
จ้า
ว่าแล้วหน้าตางามเนาะ อ๋อ ไหนคุณพ่อล่ะ
นั่นเลยคุณพ่อ
อ๋อคุณตาก็รูปโลคุณตาเป็นหมอลำลำม้วนเนี่ย
พอแล้วคงของ
บ่
เราเป็นพี่
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
เรา 80กว่าปีแล้วนั่น 83 แล้ว
80 กว่าปียังแข็งแรงนั่นนะคุณตานะ
83แล้ว
อ๋อโอ้ยแต่ก่อนรอข้างเนาะได้นางเอกหมอลำเนาะ
เออ
อย่างเรื่องนี้ก็ดัง
จักรอบ่รอก็ซ้ำเห็นเนี่ยล่ะ
ซ้ำเห็นแล้วเนาะคุณยายเอาโชคดีเด้อคุณยายเด้อจ้า
จ้า
ครับสาธุสาธุสาธุคร
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวจะขัอเบอร์โทรยายไว้เด้อ
บ
จังกันแหละ
เบอร์โทรก็อยู่นำลูกสาวนั่นแหละ
ถ้าใครต้องการผ้าไหมก็เดี๋ยวจะ
จ้า
ให้ขอกับยายส่งไปให้ก็ได้พื้นละ 2,000พื้นละ2,000คุณยายก็ทำ2
จ้าจ้า
เดือนก็จะเร็ว
โอ้
พื้นหนึ่ง
แต่ละพื้นนี่ล่ะเอ้ยลำบาก
จ้า จ้าสาธุสาธุ
นี่แหละก็จำให้ร้านชายจากวันไหน
ครับคุณผู้ชมครับเนาะเราได้มาตามตัวเลขของ
ตลาด
ปู่นะครับ นะปู่คำแก้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มาคุณยายนะคุณยายมาลีท่านบอกว่าประมาณนี้นะงวดก่อนก็17เต็มเต็ม71เต็มเต็มนะครับตำแหน่ง17ก็อยู่ตรงนี้แหละครับตรง91นะครับ งวดนี้ก็อาจจะเนี่ยฮะตำแหน่งนี้นะครับ เป็นแนวทางนะสำหรับคุณผู้ชมนะจะตามให้แล้วถูกมาหลายงวดด้วยนะครับ ตามดูนะครับงวดนี้ใครชอบก็จัดแต่ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแอดย้ำว่าเป็นแค่แนวทางที่จะเอามาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นแค่แนวทางเนาะคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมนะเองด้วยสาธุสาธุ
การ